หามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบ 50 ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี 2568 เป็นการสานต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างสองประเทศ ผ่านสายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนา ผลักดันการสร้างประชาสังคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างไทยจีน รวมทั้งเพื่อให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมราชชนก และพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองและธำรงไว้อย่างมั่นคงถาวร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้า และพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปตั้งที่มณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว จากนั้นเสด็จขึ้นมณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว บริเวณหน้าห้องกระจกชั้น 3 ทรงวางพุ่มดอกไม้ แล้วเสด็จลงมายังมณฑปชั้น 2 ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ทรงกราบ แล้วทรงพระดำเนินไปยังพลับพลาพิธี ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สำหรับพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว เชื่อกันว่าเป็นพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความยาวประมาณ 1 นิ้ว ประดิษฐานในพระสถูปทองคำ ประดับอัญมณีล้ำค่าตามลักษณะศิลปกรรมแบบจีน ในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัฐบาลไทยเคยอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม เมื่อปี 2545 โดยครั้งนั้นอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2567 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2568 รวม 73 วัน ซึ่งได้จัดเตรียมดอกไม้สำหรับถวายสักการะ รูปภาพพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว และน้ำดื่มไว้บริการแก่ผู้ที่ไปถวายสักการะด้วย